จอก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ สารเจ้าร้างประมาณปีพศ2520ผู้เชี่ยวชาญงานศิลปะคนหนึ่งประกอบอาชีพอิสระรังสรรค์งานศิลปะเป็นที่นิยมของผู้ซื้อซึ่งนำไปขายทำกำไรอีกต่อหนึ่งสมมุติชื่อเขาว่าคุณปิว๋วเพื่อสะดวกในการเอ่ยถึง คุณปิ๋วมีไรายได้ดีพอสมควรงานอดิเรกของเขาได้แก่เป็นเซียนมวยจ่อตู้มีสายตาเฉียบคมในการอ่านทางมวยและขยันสืบสอบความเคลื่อนไหวตามค่ายมวยต่างๆเสมอเพื่อดูว่ามวยค่ายไหนฟิตซ้อมร่างกายได้แข็งแกร่งแล้วเอามาพิจารณาควบคู่กับเชิงชกของนักมวยคนนั้นดูซิว่าเหลี่ยมมวยเป็นยังไงเหนือกว่าหรือเป็นรองคู่ชกบนเวที จะได้เล่นฝ่ายที่เก่งกว่าเรี่ยวแรงดีกว่าเล่นก็คือวางเดิมพันกับเซียนมวยด้วยกันนั่นเองไม่ใช่เล่นส่งเดทแบบตาดีได้ตาร้ายเสียเล่นแบบนั้นมีบ้านก็ขายบ้านมีรถขายรถเพราะเดิมพันทีไรเจ๋งทีนั้นเซียนมวยที่แท้ต้องรู้ลึกร,ร,รู้จริงครบเครื่องเรื่อง,องความเป็นเซียนต่อมาคุณปิวนึกขลังถึงกับเปิดหน้าบ้านทำเป็นค่ายมวย มีกระสอบทรายมีลูกเหล็กใช้สร้างกล้ามเนือ้อมีนวมสำหรับฝึกซ้อมและนวมสำหรับชกจริงบนเวทียกเว้นเวทีมวยในค่ายซึ่งยังไม่ได้สร้างขึ้นเนื่องจากค่าโสหุ้ยสูงต้องรอให้วางเดิมพันได้ทุนมาเยอะๆก่อนถึงจะสร้างเวทีเป็นของค่ายตัวเองระยะแรกที่เขาประกาศรับสมัครนักมวยมีวัยรุ่นจากภาคอีสานมาย,ยื่นใบสมัครแค่คนเดียวชื่อบักจ่อย หน้าตางโง่งทึมๆไม่มีแววรุ่งแต่ร่างกายแข็งแรงกำยำดีพอจะปลุกปั้นให้เป็นนักมวยดังได้ในอนาคตวันที่บักจ่อยมาสมัครคุณปิ๋วสอบสัมภาษณ์อย่างเอาจริงเอาจังเพราะการปั้นมวยมีค่าใช้จ่ายสูงเอ็งชื่ออะไรล่ะเคยขึ้นเวทีที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าชื่จ่อยครับตอนอยู่บนนอกเคยขึ้นเวทีงานวัดเจ็ดเป็ดไฟครับบกจ่อยตอบตามตรงอย่างฉาดฉาน แพ้ชนะอย่างละกี่ไฟล่ะชน่ะหนเดียวที่เหลือแพ้รวดเพราะคููต่อสู้ตัวใหญ่เป็นวัวกระทิงผมตัวเท่ามดสู้ไม่ไหวจริงๆก็รู้ว่าสู้ไม่ไหวแล้วขึ้นชกทำไมล่ะคุณปิ๋วสงสัยก็ผมถือภาษิตโบราณว่าเล็กโตโมโหเท่ากันนะครับถ้าไม่ลองจะรู้หรือว่าสู้ได้หรือเปล่าน่ะไม่เลวใจถึงใช้ได้นี่ตอนนั้นเองอายุเท่าไหร่ล่ะ สิบกววบเองครับกู้ชกอายุสิบสี่ตัวใหญ่ถ้าพ่อผมแน่แต่ฝ่ายเปรียบมวยไม่มีการชั่งน้ำหนักเข้าใจถึงให้ขึ้นไปเจอกันบนเวทีได้เลยจะได้เอาคนที่แพ้คัดออกหาคนไปชิงแชมป์งานวัดได้เร็วขึ้นนะครับเองีใจใหญ่เกินตัวข้าจะรับเองไว้เป็นนักมวยในค่ายตั้งแต่เดี๋ยวนี้เองเคยขึ้นชกในชื่ออะไรล่ะบุแกแลกลูกพ่อพญาเคนครับเออไม่เลว แล้วพญาเคนคือใครกันพ่อผมเองชื่อบักเคนครับแต่มีพญานำหน้าให้เข้มขลังหน้ายำแกล้งแค่นั้นเองครับเออดีต่อไปนี้เองใช้ชื่อลุยแหลกสิทธิพ่อปู่ปิ๋วก็แล้วกันจำไว้ให้ดีละ่ะถ้าใครถามจะได้ตอบเขาถูกบักจ่อยซึ่งจากนี้ไปจะเรียกเขาว่าลุยแหลกสิทธิพ่อปู่ปิว๋วย้ายตัวเองมาอยู่ในค่ายมวยของคุณปิว๋ว ซึ่งอยู่ในซอยเดียวกันกับยอดนักเขียนนำมุโครในอดีตคือปออินทระปาลิตผู้สร้างชื่อจากเรื่องสามเกลอคนนิกรกิมหมวนมีมุกตลกขำกลิ้งขนาดคนเส้นลึกก็ยังหัวเราะร่วนเป็นตำนานอภิมหาอมตะแนวหากลิ้งมาตราบเท่าทุกวันนี้คุณปอรู้จักกับคุณผิวดีเพราะมีบ้านอยู่ใกล้กันคุณผิวก็เป็นแฟนหนังสือของคุณปอที่บ้าน มีพ็อกเก็ตบุ๊กสามเกลอเป็นตั้งๆลุยแหลกเคยพบเจอคุณปอหลายครั้งแต่ไม่ได้แสดงตัวให้รู้ว่าเขาเป็นใครอันหนึ่งเรื่องตั้งค่ายมวยคุณปิว๋วทำแบบกล้าๆก,ก,กลัวๆที่กล้าคืออยากสร้างชื่อให้โด่งดังในยุทธจักรมวยไทยที่กลัวคือทุนไม่หนาสายป่านไม่ยาวเกรงว่านานไปจะเอาตัวไม่รอดการมีนักมวยในค่ายเพียงคนเดียว จึงดูแลแบบขึ้นๆกลางๆแค่มีที่อยู่ที่กินให้ไม่ต้องเดือดร้อนอนาถเรื่องปากท้องแต่การบำรุงกำลังวังชาให้แข็งแกร่งยังทำแบบขอไปทีมีค่าโดบสมรรถภาพทางร่างกายแค่วันละยีสบาทเจียดเป็นค่าเนื้อไก่เนื้อหมูและผักสดทำเป็นอาหารบำรุงกล้ามเนื้อเท่านั้นเองแต่ก็ยพอดูในยุคที่หมูโลละ3-40บาทส่วนการฟิตซ้อม ตอนเช้ามืดตีสี่จะปลุกลุยแหลกให้ตื่นนอนสวมชุดวอร์มออกไปวิ่งเอากำลังขาในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งซึ่งปีนั้นภายในซอยเต็มไปด้วยป่าละมาะและสวนผลไม้จำพวกทุเรียนมังคุดเป็นต้นแสงนีออนบนยอดเสาไฟฟ้ามีเป็นช่วงๆตรงไหนเปลี่ยวหน่อยการไฟฟ้าถึงจะเอาหลอดน,นีออนมาติดตั้งให้แนวคิดของคุณปิ๋วก็คือ ต้องการให้ความเปล่าเปลี่ยวกดดันอารมณ์ความรู้สึกของลุยแหลกประมาณว่าเกิดความกลัวสิ่งลึกลับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าการวิ่งจะได้เร็วกว่าปกติกล้ามเนื้อท่อนขาจะได้แข็งแกรง่งสามารถยืนได้ครบห้ายกโดยแข้งขาไม่อ่อนปวกเปียกลุยแหลกฝากอนาคตไว้กับคุณผิวไม่ว่าจะสั่งให้ทำอะไรก็เชื่อฟังไปหมดเรื่องการทบทวนเหลี่ยมคูในการขึ้นชก คุณปิวรู้ลึกรู้จริงพอสมควรด้วยผ่านการอ่านเกมการชกบนเวทีของยอดมวยเอกมามากต่อมากสามารถชี้แนะกลยุทธม์มวยไทยให้ลุยแหลกทำตามได้ส่วนการวิ่งเอากำลังขาให้ลุยแหลกซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปลงหน้าผักซอยเปลี่ยวจากนั้นให้วิ่งไปจนสุดซอยแล้วย้อนออกมาซ้อนท้ายกลับสู่ค่ายมวยได้เลย เนื่องจากซอยเปลี่ยวลึกมากวิ่งไปกลับร่วม10บกิโลเมตรเช้ามืดผ่านไปหลายวันยังไม่เกิดอะไรขึ้นกระทั่งเมื่อถึงตีสี่ของเช้ามืดวันหนึ่งคุณปิ๋วเห็นว่าลุยแหลกจำเส้นทางได้มั่นยำแล้วจึงปล่อยให้ฉายเดี่ยววิ่งไปคนเดียวเขาวิ่งจากค่ายมวยถึงปากซอยเลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเศษก็ถึงซอยเปลี่ยว แต่ต้องข้ามถนนไปยังปากซอยเสียก่อนถนนจจรันสนิทวงปีนั้นขยายใหญ่ทันสมัยมีเกาะกลางถนนลุยแหลกมองเห็นสิบล้อกำลังควบตะบึงมาคันหนึ่งถนนตอนตีสี่ยังโล่งใช้ความเร็วสูงได้แต่มันยังห่างออกไปราวๆยี่สิบว่าเมตรเขาวิ่งข้ามถนนไม่ถือว่าวิ่งตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดหารู้ไม่ว่ามีอันตรายถึงชีวิตรออยู่ จะเป็นผีบางตาหรืออะไรก็ไม่รู้เพราะเรื่องจริงมีสิบล้อวิ่งตีคู่แข่งความเร็วมาสองคันด้วยกันเขาเพิ่งวิ่งพ้นจากคันใกล้ตัวหางตาก็เหลือเห็นอีกคันหนึ่งกำลังจะพุ่งชนเขาอยู่เดี๋ยวนี้ลุยแหลกตกใจสุดขีดจนเกิดความลังเลว่าจะพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างสุดแรงเกิดดีหรือหยุดอยู่กับที่ถ้าหยุดถึงแม้สิบล้อไม่ได้แล่นเบียดกันแค่ความใหญ่ยักษ์ที่พุ่งฉีกอากาศ กระแสลมจะกระโชกแรงมากเข้าเซไปข้างหลังหรือหัวขมอมไปข้างหน้านิดเดียวมีหวังแหลกคาถนนแน่วิบตารกขณะที่ลุยแหลกยืนเงอะงะทำอะไรไม่ถูกจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีบาทาขนาดมือมายันโครมเข้าที่กลางหลังแรงถีบอันมหาศาลส่งร่างของเขาลอยละลิว้วเหมือนเศษทิชชู่ต้องพายุเสียงร่างมนุษย์ แวกอากาศอย่างแรงจนดังวืดใหญ่สองเท้าลุยแหลกพึ่งแตกกับเกาะกลางถนนสิบล้อคันใหญ่ยักษ์ที่เว่งแข่งกันก็เ,เร่งความเร็วดังบึ้นๆเฉียดร่างของเขาไปอย่างวุดบิดแค่เส้นยาแดงผ่าแปะก่อนจะทยานหายลับไปกับความมืดบนท้องถนนลุยแหลกยืนตัวแข็งอยู่กับที่เดิมอีกครู่หนึ่งกว่าจะตั้งสติได้ใจคอเริ่มกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวบอกตัวเองว่า เขาเดินวนไปวนมารอบประตูเมืองผีหนึ่งรอบแล้วเดชบุญที่จุดจๆมีฝ่าตีนใครก็ไม่รู้ช่วยถีบส่งให้พ้นจากขอบนรกอย่างเจียนไปเจียนอยู่แม้บัดนี้ก็ยังรู้สึกขัดยอกที่กลางหลังพอสมควรแสดงว่าถูกถีบจริงไม่ใช่คิดเอาเองลุยแหลกยังเป็นหนุ่มหน้าซื่อจากอิสานไม่ขังใจกับอะไรเนิ่นนานพอตั้งสติได้ ก็วิ่งข้างถนนเข้าซอยที่ว่าเปลี่ยวเพื่อออกกําลังแข้งขาตามหน้าที่นักมวยต่อไปจําได้ว่าประมาณกลางซอยมีศาลเจ้าร้านอยู่แห่งหนึ่งปลูกสร้างอยู่กลางป่าละเมาสภาพปักหักพังหลังคาโหวแหวงกําแพงทั้งซ้ายขวาหน้าหลังปูนกระเทาะจนเห็นอิฐมอนภายในศาลโล่งว่างมีฝุน่นจากเคลือเทวรูปกับแท่นบูชาถูกย้ายไปไว้ที่อื่นหมดแต่แปลก ที่ไม่มีชาวบ้านเอาเศษขยะมาทิ้งเหมือนบ้านร้างทั่วไปทุกครั้งที่ลุยแหลกวิ่งผ่านหน้าสาลเจ้าร้างเขาจะใส่เกียร์เดินหน้าเต็มสปีดเพราะมองฝ่ากความมืดไปทีไรจะรู้สึกสะบัดร้อนสะบัดหนาวอย่างบอกไม่ถูกเหมือนมีสิ่งลึกลับจับตามองอยู่ทั้งขาเข้าและขาวิ่งออกปากซอยเฮ้ยน้ากลัวชะมัดยาญยังกระสานเจ้าผีสิงแน่เฮ้ลุยแหลกประซิบ e> ในใจทุกครั้งที่วิ่งผ่านสารร้าง เสียงกระซิบก็คล้ายเป็นแรงกระตุ้นให้วิ่งได้เร็วเป็นพิเศษประทั่งเช้ามืดของวันนี้เขาเปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดินดูสารเจ้าเนุบเนิบเมื่อความรกร้างกลายเป็นมีคนอยู่เป็นอากงแก่เท่าหนวดเคราขาวโพลนแก้จุดไฟสว่างเรืองรองขึ้นภายในศารแต่ตัวเองออกมานั่งรับลมเย็นยามใกล้รุ่งที่มานั่งตรงปากประตูลุยแหลกมองผ่านกรอบประตูเข้าไปก็เห็นแท่นบูชา มีเทวรูปเทพเจ้าจีนประดิษฐานอยู่แถมฉาปูนทาสีใหม่เอี่ยมเหมือนศาลเจ้าในยุครุ่งเรืองมีคนไทยเชื้อจีนพากันแวะเวียนมาไหว้เจ้าไม่ขาดระยะเขาเป็นชาวอีสานแต่พ่อมีเชื้อสายจีนเตี่ยเคยพาไปไหว้เจ้าที่ศาลอยู่เสมอจำได้ว่าเทวรูปบนแท่นคือเทพกวนอูเทพเจ้าแห่งความสัตย์ซื่อเลยแวะเข้าไปกราบไหว้ในศาล ตอนเดินออกมาได้ยินเสียงอากงร้องทักอย่างใจดีว่าไงอติเอ้ยมีเชื้อสายจีนเหมือนกันหรือนี่มีครับมีอากงเอีย่ยเอีย่ยคือปู่ของฉันเป็นคนจีนอพยพมาจากแผ่นดินใหญ่ฉันเป็นเด็กรุ่นหลานแต่เตีย่ยก็สอนให้ไหว้เจ้าพระเจ้าทุกองค์เคยเป็นคนดีมีคุณธรรมสูงมาก่อนเทพเจ้ากวนอูน่าเคารพนับถือมากครับ ดีแล้วอจีเอ้ยคนรู้จักคำว่าคุณธรรมคืออะไรตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม่ท่านกวนอูรู้ว่าหรือกกำลังเคาะร้ายจะเกิดอันตรายขึ้นในคืนนี้เลยขอแรงอากงให้ช่วยดูแลลือหน่อยนะลุยแหลกกระพริบตาปิดๆสงสัยในสิ่งที่อากงเอ่ยออกมาแกอยู่ที่ศาลเจ้าชัดๆรู้ได้ยังไงว่าเมื่อตะกี้เกิดอะไรขึ้นกับเขา นุ่มอิสานจึงถามไปตามภาษาซื่อตอนข้ามถนนมาฝั่งนี้ฉันเกือบโดนสิบล้อทับแบนคาถนนไปแล้วอากองรู้ได้ยังไงกันเนี่ยนั่นแหละที่เขาพูดกันว่าคนไม่เห็นแต่ผีเห็นเพราะผีไปไหนมาไหนเดี๋ยวเร็วดังใจนึกนะหมายความว่ายังไงอากองพูะไรนะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเขายังงงไม่หายงั้นดูอะไรหเห็นกับตาเสียก่อน แล้วเลือจะเข้าใจได้เองเอนแล้วไม่ต้องตกใจละ่ะวันหลังมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอยากให้ช่วยแค่ทำจิตให้สงบและลึกถึงท่านขวนอูมีอะไรให้ช่วยก็กราบเรืให้ท่นานทราบท่านจะบอกอ้ากงพวกก็จะไปช่วยเลือยอยาที่ช่วยไปเมื่อตะกี้นี้จะช,ช่วยตอนไหนก็ช่วยที่กลางหลังเลือจนตัวลอยไปถึงเกาะกลางถนนไงละ่ะ นึกออกหรือยังล่ะโชคดีนะอติฮกล่าวขาดคําแสงสว่างประหลาดในศาลเจ้าร้างซึ่งไม่มีที่มาของแสงก็ดับพรึบอย่างฉับพลันทันด่วนท่านบูชาและรูปปูนปั้นเทพเจ้าก็พลอยหายวับเช่นเดียวกับร่างอากงที่นั่งอยู่บนม้านั่งหน้าศาลลุยแหลกตกใจจนปากอ้าตาค้างขนลุกกรียวกราวเมื่อบัดนี้ศาลเจ้า กลายเป็นสารร้างกลางป่าละเมะดังเดิมไปเสียแล้วอาแปะแก่ใจดีที่นั่งพูดจะชอ,อยู่เมื่อครู่ก็พลอยหายวะไปด้วยคืนนี้เขาเจอเรื่องที่ทําให้ผวาคนหัวลุกถึงสองครั้งซ้ซอนภายในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงครั้งแรกเฉียดตายครั้งที่สองผู้ที่ทำให้เขารอดตายมาสำแดงร่างอธิบายความจริงให้ฟังไม่ใช่เป็นผีเฮี้นสาแดงร่างหลอกหลอน อย่างไรก็ตามอากงก็คือผีอยู่ดีลุยแหลกรีวิ่งผลาไปจากสารเจ้าร้างตรงดิ่งไปยังท้ายซอยตามคำสั่งคุณปิวสุดซอยแล้วก็วิ่งย้อนออกมาทางเดิมต้องผ่านสารร้างอีกขนเรานี้ไม่ลืมยกมือไหว้ขอบคุณที่ช่วยชีวิตเขาไว้ก่อนจะวิ่งตัวปลิวถึงปากซอยแล้ว่วยอ้าวกลับถึงค่ายมวยตอนรุ่งสางอาการผวาถึงได้บรรเทาลงไป แต่ยังขนลุกเป็นระยะระยะจนคุณปิวเห็นแล้วนึกว่ามีอาการสวบัดพร้อนสวบัดหนาวเหมือนคนกำลังจะเป็นไข้หายาแก้ปวดแก้ไข้มาให้กินสองเม็ดเขารับมาใส่ปากอมไว้เพื่อไปถุยทิ้งเพราะไม่ได้จิบไข้อะไรแต่ก็ไม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณปิวรู้บอกไปก็หาคนเชื่อได้ยากโดยเฉพาะเรื่องที่เขาเห็นกับตาในซอยเปลียวยิ่งเชื่อยากมากพูดไปก็ปลึงน้ำลายเปล่า หลังจากฟิตซ้อมร่างกายให้แข็งแกร่งพอสมพึ้สังเวียนเป็นคู่ก่อนรายการได้คุณปิ๋วก็ส่งลุยแหลกสิบพ่อปู่ปิว๋วขึ้นชกกับมวยใหม่ด้วยกันปรากฏว่ามีแววร่วงมากกว่าแววรุวง่งแพ้ได้แพ้ดีอย่างเก่งก็แค่เสมอเรื่องชนะผู้ต่อสู้ไม่มีเลยเนื่องจากการโดบแค่วันละยีิบ,บาทไม่ช่วยให้มีเรี่ยวแรงอะไรมากนักจึงรับเด็กใหม่มาปลูกปั้นต่อไป ส่วนลุยแหลกแขวนนวมขึ้นสู่ความเป็นบักจ่อยทำหน้าที่พี่เลี้ยงนักมวยและปัดกวาดทำความสะอาดค่ายยามว่างเขาชอบไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องคิดขิดเขียนนิยายจากยอดนักประพันธ์ปออินทราปาลิสถ้าว่างจากงานในค่ายจะนั่งเขียนเรื่องค่าเวลาขัดเกลาฝีมือจนยอดนักประพันธ์อ่านแล้วบอกว่าไม่เลวก็นำไปตะเวนขายยังสำนักพิมพ์ต่างๆปรากฏว่า มีหลายแห่งสนใจรับเขาไว้เป็นนักเขียนประจำบักจอยจึงอำลากลิ่นสาบนวมเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นนักเขียนตราบเท่าทุกวันนี้นี่คือเรื่องจริงของนักเขียนท่านหนึ่งซึ่งผู้เล่าใช้นามแฝงให้เขาว่าบักจอยเขาเคยเจอผีเพียงครั้งเดียวในชีวิตดังที่นำมาเล่าให้ฟังไปแล้ว Ha <laughs>